สวัสดีครับ นี่ก็เป็น อี พี แรกนะครับที่นอกสถานที่นะครับกับชมรม kkp ของเรานะครับ เรามากันที่ โรงเรียนส.เดชะพันธ์นะครับค่ายมวย สุดยอดค่ายมวยครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในชมรมของเราครับผมนี่ ครับ ว้าวขอบคุณครับ อันนี้คือ ชมรมลูกทีมของเรานะครับ มากันเพียบครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปครับเดี๋ยวมาดูกิจกรรมวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสนุกแค่ไหนไป นี่มาครั้งแรกป่ะครับ ครั้งแรกนะครับค่ายมวยนะครับนี่พี่ทิพย์ของเราครับนี่ครับชมรมวิ่งนะครับ
มาอีกครั้งค่ะ
อันนี้มาใหม่ครับมาใหม่ครับ
เพิ่งมาครั้งแรกครับผมเพิ่งมาครั้งแรกครับ
อันนี้ต้องรับให้หนักครับ สวัสดีครับสวัสดีครับที่ใส่เสื้อทีมวิ่งมาเลยครับผมสวัสดีครับนี่ก็สมาชิกของเราอีกท่านหนึ่งครับมากันจะพร้อมเพรียงแล้วนะครับ การพันผ้านะครับ วันนี้กะว่า เตะจนขาหลุดแล้วครับวันนี้ดูจากทรงแล้ว
แต่จนสลบเราอะสลบ
เตะจนสลบนะครับนี่ครับวันนี้ขาประจำของเรานะครับคนนี้วันนี้ครูปาไม่มาครับไม่ต้องตกใจครับ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเราสลบ <laughs> ไม่ต้องครูไม่เรียก
ทำไมดู ครูไม่เรียกแน่นอนครับแต่
แต่เดี๋ยวครูที่นี่เรียก
แต่ครูที่นี่เรียกแทนนะครับผมมีมีถ้วยรางวัลนะครับการันตีนะครับ ความดังครับผม น้ำมันมงน้ำมันมวยกางเกงเสื้อซื้อได้ที่นี่นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันกับบรรยากาศไป พีเตอร์มาครั้งแรกป่ะวันนี้
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกนะค่ายมวยจริงใช่ไหม
ใช่มวยจริงเลยครับ
โอเคเดี๋ยวจะมาอีกต่อๆไปนะครับ
อยาก มาครับ
รอบหน้าถ้าจัดอีกมาไหม
มาครับ <laughs> ครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับเจอกันนะครับ คนพันนี่คือนักมวยนะครับ ขอชาบฉายาหน่อยครับผม
คุณศึก ส.เดชะพันธ์ครับ
โอ้โหเป็นไงครับท่านผู้ชม ชื่อก็หนาวแล้วครับ โหดๆนะครับเดี๋ยวมีนักมวยอีกหลายท่านนะครับเดี๋ยวเราจะไปแนะนำให้รู้จักนะครับ โอเค
สาม อ่าหมัดฮุกเนี่ยเรียกหมัดฮุก อ่า อ่าทีนี้หนึ่งเอาช้าๆแล้วหนึ่งสองสามจะเริ่มหมัดสามหนึ่ง สอง สามอ่าทีนี้หมัดสี่คือหมัดฮุก อ่าเอาใหม่ถอยใหม่ อ้าวเตรียมหนึ่ง สอง สามสี่ ซ้ายซ้ายก่อน อ่าทีนี้ซ้ายจะเตะขวาเลี้ยวซ้าย เตะขวา อ่าเริ่มจะเตะขวาด้วย อ่าเลี้ยวซ้าย เตะขวา เตะแรงๆเตะขึ้นสูง เตะไปอย่างไรก็เตะเลยให้มันเหวี่ยงเลยเตะไป เตะเลยเออเตะแรงๆเตะไปแรงๆเลยเอาเย็บซ้าย ทีนี้หนึ่งสอง เตะขวา ช่วงตัวไม่อยู่ เอากลับมาถอย เตะขวา เออยกกันตรงข้อศอกเรา สูงสูงสูง กาดสูงเร็ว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 สิบวิสิบวิสิบวิ ได้เร็วยกขึ้นมายกขึ้นมาได้เร็ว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 มา เอออย่าไปเปิดอย่างนี้ดิเพื่อนเตะซี่โครงมือ เร็ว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 
เดี๋ยวใส่นวมครับ
อาจจะครั้งอาจจะครั้งแรกอาจจะตื่นตื่น
อ่า
พอเราเป็นเดี๋ยวก็ได้หมด
หมัดอันน่ารักทรงพลังของเขาครับ วันนี้จะรอดหรือจะร่วงครับเดี๋ยวมาดูเขานะครับคุณธิติพลมีเนียม
ถึงแน่นอนครับถึงแน่นอน
ไม่ไม่งัดขึ้นเกียดเขาอ่าบิดบิดเอวไว้ อ่าอ่าไม่ต้องกระโดดพี่จิกไว้หน้าจิกไว้เดี๋ยวเขาลุกเดี๋ยวเขาเขี่ยนิดเดียวหงายท้องแล้วพี่เอาไป อ่าอ่าจิกไว้เลยพี่ อ่าอ่า อ่า ปั๊บไปหนึ่งสอง ตีสองปั๊บไปหนึ่งสองปั๊บปั๊บอ่าไปนี่ปั๊บ
เร็วแยบหักแยบหักไปโอ้ยไอ้อย่างนี้สวยงามมาก แยบ ฮับหนึ่งสองปั๊บ อ่าฮับเต้ฮับเอ้ยสวย เร็วเร็วเร็วเยี่ยมฮับวายเป็นแล้วครับเป็นแล้วขาไม่ตาย อ่า มันต้องใช้พื้นที่อย่างนี้
อ่า อ่า เลยเหยียบเหยียบเหยียบให้โดนเป้าเลย อ่า ไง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 ปึ๊บอ่า ปั๊บ ไอ้ ปังซ้ายปังปังปั๊บไปเตะ ไปหนึ่งสอง
ไงครับของจริงครับ รู้สึกเป็นไงครับเหนื่อยนะ
เหนื่อย เพราะที่นี่บอกห้านาที
นี่แค่ห้านาทีนะอันนี้ซ้อมกับนักมวยจริงเลยนะครับ
จริงๆต้อง
อันนี้ซ้อมกับฉายาอะไรครับคนนี้
แดนกาหลง
อะไรนะครับ
แดนกาหลง
แดนกระหลงโอ้โหนี่ครับคนนี้
แดนกาหลง อันนี้หลงเลยแดนกาหลง
โอเคครับผมขอบคุณมาก <laughs> อ่าก่อนก่อนที่จะซ้อมลงนวมตรงเออกระสอบนะครับต้องทำอะไรก่อนครับวิ่งอะครับ
ครับ ก็อ่าถ้าของพวกผมซ้อมของนักมวยก็ตอนแรกจะมีวิ่งครับวิ่งประมาณสามกิโลครับ
อ๋อ สามโลก่อน
แล้วก็กลับมาโดดเชือก
อ๋อ
สามสามยกก็คือสามสิบนาทีครับ
ครับผม
แล้วก็จะเล่นลม
หมอ อ่าอ่า
แล้วก็เข้ากระสอบ
บางวันก็ลงนวมก่อน
อ๋อ
ใช่ครับบาง
บางวันก็ลง
ถ้าถ้าเป็นวันจันทร์
จันทร์จันทร์พุธศุกร์จะมีลงนวม
อ๋อจะมีตารางของเขาใช่ไหมครับแล้วก็แล้วก็แล้วแล้วซ้อมปั้มกันแล้วก็ชกกันจริงมีไหม
ใช่ใช่มีตารางครับ
ปั้มอันสุดท้ายครับ
ก็ใช่ครับ
สุดท้ายเลยใช่ไหม
ใช่ครับปั้มจริงๆเลยพี่
พอเตะเป้าเตะกระสอบ
ก็คือทั้งวันเลยจนเย็นเริ่มเริ่มตั้งแต่กี่โมงครับตอนเช้า
ใช่ใช่ครับจน เริ่มสามโมง
ตอนเช้าก็ตอนเช้าก็ประมาณหกโมงออกวิ่ง
แล้วก็ไปจบอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับจบประมาณเก้าโมงครับรอบเช้าแล้วก็เย็นสามโมงถึงทุ่มหนึ่ง
เลิก รอบเช้าเก้าโมง อ๋อครับผม
จะมีสองรอบครับซ้อม
นี่คือชีวิตของนักมวยอาชีพนะครับผม
ใช่ครับซ้อมอยู่แบบเนี้ยทุกวันนะพี่
ทุกวันครับ
ได้เลยครับขอบคุณมากๆนะครับผมกับนักมวยนะครับ
ครับครับครับ
นี่ครับคือนักมวยจริงนะครับที่ซ้อมนะครับใครอยากเป็นนักมวยก็ หรืออยากซ้อมมวยนะครับก็มาที่ชมรมของเรานะครับ มีมาออกค่ายนะครับของจริงนะครับแล้วก็ได้ต่อยจริงนะครับกับนักมวยจริงๆเลยนะครับที่ค่ายส.เดชะพันธ์นะครับ ไปดูกันต่อ
ทับมือ แต่คอกู อ่าเฮิบแทงทับดีมากมือนี้ปิดด้วย อ่าแทงทับถูกต้องยืนยืน ยืนยืนขวาแล้วกันทับเอ้ยสองที อีจับ จับเอ้ย ยกบัง ปั๊บไป ทับนี่เจอของจริงเจอของจริงแยบปั๊บศอกขวาตุ้มศอกขวาตุ้มปั๊บ ทับเออสองนี้ด้วย โอ้เฮ้ย ซ้ายไปหมดอ่าปั๊บกระแทกเข้าไปกระแทกเข้าไปกระแทกเข้าไป สองครั้งก็เป็นเชื่อผมแยบ ปั๊บ อ่า มองผมแยบครับแยบครับหน้าก้มนิดนึงอ่าเริ่มได้หนึ่งสองปั๊บปั๊บช้าๆหนึ่งสองครับเราไม่เอื้อมอย่างนี้เอื้อมแล้วเราจะเมื่อยข้างหลังเราจะปวดหมดธรรมดาแค่นี้หัวไหล่ ส่งหัวไหล่ส่งเอาลองต่อยมันหลังปั๊บ ครับขาซ้ายก็มาปั๊บ จังหวะเดียวกันต่อยปั๊บอ่าต่อยปั๊บเริ่มได้แต่ขอหน้านี้ที่จะให้ใช้พื้นฐาน อ่า แยกครับครับแยกครับ จังหวะเดียวกัน
ตีเขาซ้ายพี่
ขึ้นเป้าไปแยกแยก
ตีเขาซ้าย
แยก นั่นแหละได้แล้วแยก
สลับขาพี่
แยก
อ่า อ่าพี่ ได้ อ่า
เราเก่งก็มันจะเมื่อยหมด
ปังอ่าไปบ้าง ปั๊บเลย ต่อยปั๊บเตะ ปั๊บไปสองที่ปั๊บ ปั๊บตีตีไปอ่าไป ไป ยับไปปั๊บไปยับต่อยท้องปังไปอ่าต่อยท้องปังไปอ่า ปั๊บปั๊บไปชี้มัดปั๊บปั๊บปั๊บเร่งเลยพี่ข้างละห้าข้างละ สองไป ปั๊บสาม ปั๊บสี่ จังหวะเดียวปัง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  ซ้ายก่อนพี่ ปัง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 อ่าเอาไหม ปั๊บ ปั๊บอ่าเอาไหมพี่ ปั๊บไปเตะ ไป ไปต่อยปั๊บไปซ้าย ตั้งไปอ่าซ้ายมา ปั๊บไปอ่า ไปขวา ปั๊บไปฟันศอก ฟันศอก
นี่ครับท่านประธานครับประธานชมรมเรา ท่านประธานเป็นไงครับ
หมดแรง
ท่านประธานจะเป็นลมครับ
ท่านประธานจะเป็นลมแล้วนะครับเป็นไงครับวันนี้
โอ้เหนื่อยมากครับสนุกมากเลย
เหมือนที่เราซ้อมที่ กับครูปาไหม
ท่าเหมือนครับแต่ว่าที่นี่หนักกว่ามาก
อันนี้ของแท้นะครับพี่
ของแท้ครับสนามมวยจริง
มาอีกไหมครับรอบหน้าจัด
มาครับ
มานะครับแล้วเจอกันนะครับผม
สู้ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
อ่ายกบังปั๊บขึ้นฮับดีมากดึงหัวปุ๊บฮับโอ้ย ยืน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 มาจับแถว ยับถีบปั๊บปั๊บ แทงเข่าขวา ตีไปแทงเข่าขวาตีไปเข่าซ้ายโอ้ย
เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับชมรมมวยไทยครับแล้วอยากให้เพื่อนๆนะครับได้มาออกกำลังกายแล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันนะครับได้วิชาป้องกันตัวด้วยนะครับผมแล้วเราก็มาออกกำลังกายกันนะครับกับชมรม kkp มวยไทยเย้
เตะเป้าเลยเตะเป้า น้องเตะเป้า
เตะเป้าได้ไหมเตะเป้าได้ไหม
เตะ
ต่อยแล้วชก
ต่อย
ชก
ต่อยเร็ว
ชก
แข่งที่เลย
ค่ายมวย ส.เดชะพันธ์ กับ kkp ชมรมมวยไทยบ๊ายบาย